การพัฒนาการอ่าน ณปัญหาของเราคือเด็กของเราไม่ชอบอ่าน นั้นทางสมาคมมีข้อเสนอแนะอย่างไรเกี่ยวกับการ ทำให้เด็กของเราชอบอ่าน และอีกปัญหาหนึ่งก็คือจะทำอย่างไรให้เด็กอ่านแล้วมีความเข้าใจ เพราะปัจจุบันเด็กปัจจุบัน ค่อนข้างมีความอ่อน หรือว่าไม่ค่อยรู้ว่าควรจะอ่านอย่างไร และเขาก็มีปัญหาด้านความเข้าใจ ครูอาจจะเป็นมีอาจจะมีปัญหาของครูคือ ครูเราไม่ได้ ให้ตัวอย่างที่เหมาะสมในการอ่าน ครูปัจจุบันอาจจะเป็นครูที่ไม่ค่อยได้อ่านให้เด็กฟังไม่ได้ก็ได้ฝึก การสอนแล้วก็ให้เด็กได้เห็นตัวอย่างที่ถูกต้องเพราะครูส่วนมากจะให้เด็กทำงานทำงาน นั้นตัวอย่างที่เหมาะสมจึงไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีการทบทวนนะตัวอย่างในการอ่าน สำหรับหัวข้อนี้ผมดูแล้วก็คิดว่าครูคงจะ สามารถนำไปใช้ได้แต่สิ่งที่ผมได้ฟังสองวันนี้ คือเมื่อเมื่อมาอบรมแล้ววิทยากรเห็นว่าครูมีปัญหาในด้านใดครูจึงเบนจากหัวข้อที่มาอบรมแต่ว่ามันเน้นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากกว่าผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญคือเมื่อวิทยากรมาเห็นแล้วอันไหนสำคัญกว่าก็ควรจะเน้นทางด้านด้านนั้นแล้วก็มาเสริมในด้านที่เราเห็นว่าจำเป็นในภายหลังคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเหมาะกว่า ก็คิดว่าการ มาอบรมครั้งนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็คงจะเป็นการสานต่อที่ดีต่อไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือ การจะพัฒนาโรงเรียน มันคงจะต้องมีแนว ที่จะพัฒนาคงจะไม่ใช่ พัฒนาอะไรก็ได้ มันโรงเรียนต้องมีแนวทางที่จะพัฒนาฉะนั้นหัวเรื่องนี้ควรจะตรงตามที่โรงเรียนตั้งใจไว้จะพัฒนาและตัวนี้ก็จะเป็นแนวแล้วก็จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างจริงจังและสมาคมก็จะได้มาพูดอบรมในหัวข้อที่ตรงกับความต้องการของเราอย่างจริงจัง ก็คิดว่า คงจะเป็นหัวข้อสำหรับสมาคมและก็สำหรับครูของเราที่จะทำหัวข้อในการเชิญวิทยากรมาแล้วก็อบรมเราและให้เกิดผล กับครูเราแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของ สมาคมและวิทยากรต่อไป